สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Along นะคะ สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยค่ะ หลายๆคนนะคะรอคอยที่จะได้เจอความสนุกของทริปใต้ที่เราแบกเป้ไปเที่ยวกันแบบหลายวันหลายคืนเลยค่ะ แล้วก็มีหลายคำถามเข้ามาเหมือนกันว่า เอ๊ะ เราทำงานอะไรหาเงินยังไง บริหารจัดการเรื่องของการเงินยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะปามีเรื่องราวนะคะที่อยากจะมาแนะนำค่ะ ซึ่งทุกคนก็คงคิดเหมือนกับปามแน่นอนเลยแหละว่าตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนแบบทันสมัยมากขึ้นแล้วนะคะ เปลี่ยนตลอดเวลาเลย แล้วก็เข้าสู่โลกของออนไลน์ดิจิตอลกันแบบชัดเจนมากนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่แบบอัปเดตกันไปไกลมากแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของการเงินค่ะที่กำลังขับเคลื่อนไปแบบเดียวกันเลยนะคะ ไปข้างหน้าด้วยกันพร้อมๆกับเทคโนโลยีต่างๆ ทีนี้เนี่ยเรานะคะจะเลือกจัดการบริหารการเงินของเรายังไงนะคะ ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถทำงานนะคะ หรือว่ามีรายได้เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องแบบทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะมีเครื่องมือมาบริหารจัดการเรื่องของการเงินของเราค่ะ ซึ่งวันนี้ปัมจะมีแอปดีๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Olymp Trade นั่นเองค่ะ ทุกคนสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ ผ่าน Google Play หรือว่า App Store กันได้เลยนะคะ เอาใจให้กับมือใหม่หัดเทรดอย่างแน่นอนค่ะ สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แอปพลิเคชันกันได้นะคะ ในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งาน หรือเครื่องมือต่างๆภายในแอปกันได้ แต่ถ้าเราสงสัยหรือติดขัดปัญหาตรงไหน ก็สามารถที่จะสอบถามกับทีมบริการกันได้ค่ะ ที่คอยอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยต่างๆ หรือปัญหาต่างๆ ในเรื่องของการใช้งานกันได้ค่ะอ่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราสามารถที่จะทดลองเทรดกันได้เลยค่ะ และก็เป็นการใช้งานบัญชีทดลองเทรดฟรีนะคะ โดยที่เราจะมีเงินนะคะ ทดลองจำนวน หนึ่งหมื่น demo ดอลลาร์นั่นเองค่ะ ให้เราสามารถที่จะฝึกเทรดกันได้นะคะ แล้วเมื่อเทรดกันเป็นแล้วหรือมั่นใจกันแล้ว ก็ค่อยไปเทรดจริงกันได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ปามชอบเลยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการฝากและก็การถอนเงินที่ทำได้แบบสะดวกรวดเร็วมากๆ ที่สำคัญไม่มีค่าธรรมเนียมกันอีกด้วยนะคะ ยังยังไม่หมดนะ มีอีกนะคะในเรื่องของโบนัสสำหรับผู้ใช้ค่ะ ผู้ใช้ทุกคนที่ลงทะเบียนนะคะ ผ่านลิงก์ภายใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินฝาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะเป็นสถานะในการทดลองใช้แอปพลิเคชันแบบ Expert สอง วันเต็มค่ะ ให้เราสามารถเข้าใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ภายในแอปกันได้แบบครบถ้วนเลยนะคะ ดีขนาดนี้น่าสนใจขนาดนี้อย่าช้ากันนะคะ รีบโหลดมาใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ กับ Olymp Trade นั่นเองนะคะ